เฮ้ย ทำไมวันนี้
โห
อือหือ
อะไรเหรอ
ทำไมพุงเธอออกจัง ไหนดูสิ
ออกตรงไหน
แข่งกับคนท้องสามสี่เดือนเลยเนี่ย
อืม ทำอะไรมาเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำอะไรมา
กินข้าวมาเฉ
ทำอะไร กินข้าวเหรอ
ย
สาบานว่ากินข้าว
ๆแค่กินข้าว
นึกว่าคนท้องสามสี่เดือนดูสิ โอ้พุงนำนมแล้วเนี่ย
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ท้องอะไร ท้องขี้แน่นอน ไปขี้ปะ
เออพี่ท้อง
เฮ้ย ท้องกับใคร
ท้องกับขอนไม้
<laughs> ท้องกับขอนไม้ดู
เฮ้ย
เฮ้ย
ลืมตัว
เฮ้ย
โสดนี่หว่าท้องกับใคร
<laughs> ก็บอกว่าท้องกับขอนไม้ขอนไม้ไง
โอ้ย
เฮ้ย
อิ่มอ่ะ
อิ่ม รับประทานเยอะเนาะ
อิ่มมาก
ใหญ่มากแม่
ช่วยด้วย
หมายถึงนมหรือท้องคะเนี่ย ใหญ่มากแม่ โอ้โห ไหนดูตูดดิ ดูตูด ดูตูด นี่